สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับนาฬิกา Exotic Watch อีกเรือนหนึ่งที่หาดูได้ค่อนข้างยากมากๆครับผมเราอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาบ้างบนอินเทอร์เน็ต แต่ว่าสำหรับเรือนจริงแล้วนะต้องเรียกว่าหาดูได้ยากมากเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราก็ได้โอกาสดีที่เอาเรือนนี้มาให้พี่ๆได้ลองชมกันครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ ULYSSE NARDIN SAN MARCO Erotica ครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นนาฬิกาที่เปิดตัวขึ้นมาตอนปีประมาณ 1990 แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญมากๆ ไม่ได้มีดีแค่ตัวดีไซน์อย่างเดียว แต่ว่ามีดีที่เรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมนาฬิกาในวงการอุตสาหกรรมนาฬิกาในสมัยใหม่ด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงนั้นนะครับนาฬิกาก็เริ่มจะมาถึงทางตันพอสมควรแล้ว แล้วก็นาฬิกาควอตซ์ก็เข้ามาตีตลาดอย่างหนักหน่วงนะครับ ก็เลยทำให้ มี watchmaker หัวแบบหัวทันสมัยใหม่เลยที่ตีความการทำนาฬิกาที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบอกเวลา แต่ว่ามันสามารถใส่เรื่องราวใส่ mechanical ที่เป็นงานศิลปะได้มากขึ้นด้วย ซึ่งเลยทำให้เกิดนาฬิกาเรือนนี้ขึ้นมาครับผมเลย เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ แล้วต้องบอกเลยว่าคนที่ทำนาฬิกาเรือนนี้หรือว่าทำ movement ของเรือนนี้นะครับเป็นเทพของวงการนาฬิกาทั้ง 3 คนเลยครับผมคนหนึ่งก็คือเรโนปาบีซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่ทำเครื่องให้ริชาร์ดมิลแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคนสำคัญเลยก็คือคริสตอฟคาเล่หรือว่าคนที่เป็นเซียนด้านการทำ mechanical movement ของ minute repeater ครับผมซึ่งเขาสามารถทำนาฬิกาเรือนนี้ได้ตั้งแต่อายุ 25 เลยทีเดียว ซึ่งถือว่า genius มากๆครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะเอานาฬิกาเรือนนี้มาให้พี่ๆได้ชมกันเลยครับ สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจริงๆแล้วโอ๊ตอยากจะบอกว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยครับผมเพราะว่า สำหรับแบรนด์ ULYSSE NARDIN แล้วนะครับในช่วงนั้นเนี่ยเขาเริ่มมีการที่จะปฏิวัติ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนรูปแบบในการทำนาฬิกาพอสมควรเลยเขาเลยไปจับมือกับคริสโตเฟอร์คาเล่ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลย แล้วก็เพิ่งมีโปรเจกต์ครั้งแรกกับ ULYSSE NARDIN ด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครรู้จักคริสโตเฟอร์คาเล่ในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นแบรนด์นาฬิการาคาที่ค่อนข้างจะแพงมากๆเลย เพราะว่านาฬิกา 2 เข็มครึ่งหรือ 3 เข็มของเขาเนี่ยในปัจจุบันก็ราคาร่วม 2 ล้านถึง 3 ล้านบาทเลยทีเดียวครับผม ซึ่งถ้าเกิดเป็น minute repeater หรือเป็น striking hour ของเขาเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่ามันแพงมากๆ แต่ว่าเรือนเนี้ยสำหรับเรือน ULYSSE NARDIN เรือนเนี้ยมันเป็นเรือนแรกๆที่เขามีโปรเจกต์ร่วมกับคริสโตเฟอร์คาเล่ในสมัยเพิ่งเรียนจบ เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยกลายเป็นว่าเราได้ของดีเนี่ยซึ่งเป็นฝีมือของคริสโตเฟอร์คาเล่ในราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยครับสำหรับนาฬิกาที่เป็น striking hour หรือว่าเป็น minute repeater ครับผมก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจในการเก็บสะสมมากๆทั้งเรื่อง story แล้วก็มูลค่าด้วยครับซึ่ง Erotica Watch ของULYSSE NARDIN นะครับจริงๆแล้วมันมีหลายซีรีส์มากเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครเจอในเน็ตนะครับก็จะมีทั้งตัวที่เป็นคน Make love กันตรงระเบียง หรือว่า make love กันบนห้องนอน แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรกเลย ซึ่งเขาก็ใส่ story ของศาสนาคริสต์ลงไปด้วยนั่นก็คือเป็นตำนานของอดัมกับอีฟอยู่บนหน้าปัดครับผมซึ่งบริเวณด้านล่างเนี่ยครับที่เป็นผู้หญิงกับงูตรงนี้มันเป็น story ก่อนที่อดัมกับอีฟเนี่ยยังเป็นสมัยนั้นเขายังเป็นเทพอยู่บนสวรรค์แล้วก็โดนพญามารล่อลวงให้ไปกินแอปเปิลแห่งการรู้ผิดรู้ชอบครับผมเลยกลายเป็นว่าอดัมกับอีฟเขาก็เป็นคนที่กลายเป็นมนุษย์ แล้วก็กลายเป็น คนที่รู้เรื่องซ้ายเรื่องขวาเรื่องดีเรื่องไม่ดี แล้วก็เรื่องผู้ชายและเรื่องผู้หญิงเลยกลายเป็นทำให้อดัมกับอีฟรู้ว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องสร้างครอบครัวต้อง make love กันต้องนู่นต้องนี่กันก็เลยกลายเป็น story ของอดัมกับอีฟอยู่บนหน้าปัดของ ULYSSE NARDIN เรือนนี้ครับผมซึ่งก็เป็น story ของแต่ละเรือนที่ไม่เหมือนกันด้วยก็มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็งานหน้าปัดของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาใช้บริษัทที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยในการทำหน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้ เพราะว่ามีฝีมือในการทำเนี่ยต้องใช้เป็นรูปแบบของซึ่งตัวนี้นะครับเขาต้องบอกว่าต้องใช้โรงงานที่ค่อนข้างมีฝีมือมากๆในการทำหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้ เพราะว่าตัวชิ้นงานของเขาเนี่ยมันไม่ใช่งานสกรีนหรืองานแกะลายหน้าปัดแบบธรรมดา แต่ว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือในการทำงานประติมากรรมนูนต่ำครับผมซึ่งต้องเอามาจัดวางอยู่บนหน้าปัด แล้วก็ต้องมี การจัดวางที่ค่อนข้างดีมีการเว้นระยะที่เหมาะสมไม่งั้นแล้วนะครับการขยับของท่วงท่าต่างๆของแต่ละ element เนี่ยมันจะขูดกับตัวพื้นที่หน้าปัดของที่เป็นมุกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการทำตรงนี้ต้องใช้ฝีมือของช่างที่ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็ตัววัสดุที่เขาใช้ในการทำตัวประติมากรรมนูนต่ำทั้งงูทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นทองคำ 18K ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยครับที่เป็นพื้น หน้าปัดมุกสีม่วงนะครับเขาก็เหมือนจำลองเป็นพื้นที่ การเป็นฉากบนสวรรค์ครับผมก็ถือว่าเป็นมุกที่งานค่อนข้างสวยงามมากๆเลย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาใช้เป็นเทคนิคการทำขัดลาย guilloché แล้วก็มีการ เทแลกเกอร์บน ลาย guilloché อีกทีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินครับผมก็เป็นงานหน้าปัดที่ค่อนข้างจะสวย แล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยนี่โอจะซูมเข้าให้ดูงานผู้หญิง เราก็จะเห็นรายละเอียดทั้งหน้าตาทั้ง ท่วงท่าแล้วก็ผิวสัมผัสของทั้งตัวผม แล้วก็ผิวสัมผัสของบริเวณพื้นที่ของงูด้วยว่าความสวยงามของเขาเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยรูปผู้หญิงกับผู้ชายนะครับก็รายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วเราก็อินกับ erotic scene ตรงนี้ได้เลยครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆสำหรับงานหน้าปัด ตัวเรือนของเขาในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าในปี 1990 เนี่ยถือว่าไซส์อย่างNautilus หรือว่า Royal Oak ในสมัยนั้นที่เป็นไซส์จัมโบ้เนี่ยก็คือไซส์อยู่แค่ประมาณ 40 มิลก็คือไซส์เท่าๆกับนาฬิกาเรือนนี้เลยครับผมแล้วก็วัสดุของตัวเรือนนี้ก็จะเป็นวัสดุทองคำครับผมตัวขอบ bezel ก็จะเป็นขอบแบบเว้าครับผมแล้วก็ตัวเรือนจะเป็นแบบนูนแบบออกทรงอวบๆนิดหนึ่งเป็นสไตล์ของซานมาโก้ครับผมแล้วก็ไซส์ของเขาก็ค่อนข้างดีงามมากๆไซส์ 40 มิลในปัจจุบันนะครับก็ยังถือว่าเป็นไซส์ที่ใส่ค่อนข้างจะพอเหมาะมากๆเลยเพราะว่าข้อมือโอ๊ต 6.2 นิ้วเนี่ยก็ถือว่าใส่ตัวนี้ออกมาค่อนข้างจะพอดีข้อแล้วก็ขาของเขาไม่ได้ยื่นยาวออกจนเกินไปครับผมเลยกลายเป็นว่าตัวนี้ก็จะมีความหนาที่ไม่หนามากจนเกินไปด้วย แล้วก็ เป็นความยาวของนาฬิกาที่ไม่เยอะจนเกินไปด้วยครับผมเลยทำให้เราได้ใส่นาฬิกา complication ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่เป็น minute repeater หรือเป็นนาฬิกา complication เนี่ยส่วนใหญ่จะมีความใหญ่แล้วก็หนามากพอสมควรเลย แต่ว่าพอเราได้นาฬิกาที่เป็น complication แบบนี้ในยุคปี 1990 เนี่ยเราก็จะได้ใส่ที่ค่อนข้างจะเหมาะสม แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วยครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ๋งแล้วก็สวยงามมากๆเลยสำหรับเรื่องไซส์และการใส่ขึ้นข้อครับผม ทีนี้เราก็ไปดูกันที่ movement ครับผมตัว movement ของเขาตัวนี้จะเป็นcaliber 75 ครับผม แล้วแต่สำนักเขียนด้วยนะครับในเว็บบางที่ก็จะเขียนเป็น 771317 ครับผมแล้วก็บางที่ก็จะเขียนเป็น movement caliber 75 ครับผมแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามครับ movement ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ETA base ETA นะครับ2892 ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเราอาจจะสมัยนี้เราอาจจะรู้สึกว่า เครื่องมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ว้าวอะไรมาก แต่ว่าในสมัยนั้น 2892 ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างได้รับความเชื่อถือค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวครับผม แล้วก็ตัว movement ที่เป็นส่วนของChristopher Carlet เนี่ยในส่วนของที่เป็น Minute Repeater หรือ Striking Hour นะครับก็จะเป็นการผลงานของ Christopher Carlet แล้วก็ทำงานร่วมกับ Renaud Papi ครับผมซึ่งก็ถือเป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่ในปัจจุบันเลย เพราะว่าอยู่ under แบรนด์ของ Audemars Piguet ด้วย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องให้กับ Richard Mille ด้วยในปัจจุบันครับฝีมือก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเหนือชั้นมากๆครับผมก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างดีงามมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้พลังงานอยู่ที่ 48 ชั่วโมงครับผมสามารถตัวเคสสามารถกันน้ำลึกได้ลึก 30 เมตรตามมาตรฐานทั่วไปครับผมก็เป็นนาฬิกาที่สวยงามแล้วก็functional มากๆสำหรับการใช้งานครับก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใช้งานแบบไม่ซับซ้อนเลยครับผมเพราะว่าระบบของเขาก็จะมีอยู่ 2 ระบบ ระบบแรกก็คือการตั้งเวลาแบบทั่วไปครับผมซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีกระปุกลาน 2 ตัวนะครับตัวหนึ่งสำหรับเก็บพลังงานสำหรับตัวการบอกเวลาทั่วไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกระปุกลานที่ใช้สำหรับเก็บพลังงานของ striking hour ซึ่งเวลาเราขึ้นลานนะครับเราขึ้นที่เม็ดมะยมในจังหวะแรกได้เลยโดยที่ไม่ต้องคลายเกลียวเม็ดมะยมครับแล้วก็ในจังหวะที่2เนี่ยก็จะเป็นการตั้ง เวลาครับผมนี่ก็สามารถตั้งได้เลยใช้งานง่ายครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในระบบของ striking hour นะครับตัวนี้เขาจะเป็นระบบ striking hour เนี่ยเขาจะตีสามารถตีระฆังได้ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงครับผมซึ่งตัวนี้เขาก็จะสามารถเซตค่าให้ตีแบบอัตโนมัติคือมันจะตีอัตโนมัติเลยสมมติ มัน8โมงเช้ากับ8โมงครึ่งเนี่ยเขาก็จะตีทีละรอบครับผมแต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราสามารถเซตให้มันปิดอัตโนมัติได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนครับผม กดปุ๊บ นะครับ กดปุ๊บแล้วก็ดึงเม็ดมะยมมาเดี๋ยวเราลอง นี่พอถึงครึ่งชั่วโมงปุ๊บมันก็จะตีอัตโนมัติเลย อันนี้คือเป็นแบบอัตโนมัติครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการให้มันปิด กดอีกทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะปิดแหละ สมมติว่าเราตั้งเข็มไปที่ 12 ที่9โมงนะครับ มันก็จะไม่ตีแหละนี่ สมมติเราต้องการให้มันเปิด เราลองเซตกดอีกทีปุ๊บ นี่มันก็จะตีครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันไอ้นี่แล้วก็เรารำคาญเพราะมันจะตีทุกครึ่งชั่วโมงเลยเราก็กดปิดไว้แล้วสมมติว่าเราอยากจะอวดเพื่อนเราอยากจะตีให้คนอื่นดูนะครับเราก็กดที่ปุ่มล่างเนี่ยมันก็จะเป็นการให้มันตีแบบ manual ครับผมนี่มันก็จะตีโดยตามคำสั่งที่เรากดครับผม ก็จะแค่นี้เลยครับผมการใช้งานถือว่าใช้งานง่ายมากๆครับก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็อย่างที่โอ๊ตบอกไปว่าโอ๊ตว่ามันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆสำหรับ ได้ทั้ง story แล้วก็ได้ความเป็น Erotic Watch ในราคาที่ในปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณล้านต้นๆครับผมก็ถือว่าได้ Striking Hour หรือ Mini Repeater ในช่วงราคานี้ถือว่า คุ้มค่าแล้วก็ดีงามมากๆครับผมแล้วก็ใส่ไปเนี่ยรับรองว่าต้องมีคนถามแน่ๆครับผมเพราะนาฬิกามันไม่เหมือนใครแล้วใครเห็นเนี่ยก็คิดว่ามันต้องหลายล้านมากๆแน่นอนครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วราคามันในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แพงมากขนาดนั้นแล้วก็ได้งานฝีมือของทางเครื่องของเอเลโนปาปี้เองด้วยแล้วก็ได้ฝีมือของคริสโตเฟอร์คาเล่เองด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็น story ที่เป็นตำนานทั้งนั้นเลยครับผมก็เจ๋งมากๆครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆลองศึกษานาฬิกาเรือนนี้ครับผมถือว่าน่าสนใจมากๆเลยสำหรับการเก็บสะสมก็ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถปรึกษาโอ๊ตได้ที่ ช่องที่ Line @pixiureview ก็ได้ครับผมหรือว่าก็ทักเข้ามาในช่อง Chat Messenger ก็ได้ครับผมก็ยังไงโอ๊ตก็ฝากช่อง Pixiu Review ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับยังไงโอ๊ตฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ